อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่าสอนนะฮะอ่ะวิธีการเปลี่ยนข้อมูลต่างๆของเมลนะอ่าเราจะสอนแบบละเอียดเลยนะฮะก่อนอื่นเลยฮะกดที่ขวาบนนะฮะที่เป็นรูปตัววงกลมของเราของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ของผมจะเป็นวงกลมสีม่วงแบบนี้นะฮะอันนี้คืออยู่หน้าต่างเมลกดไปเลยวงกลม เสร็จแล้วกดจัดการบัญชีตรงนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราใช้งานตรงไหนบ้าง อันนี้หน้าแรกเห็นไหมแท็บหน้าแรกอันบนปล่อยมันไป อันที่ สอง ข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยจะโชว์เกี่ยวกับชื่อวันเดือนปีเกิดเพศ แล้วก็อีเมล แล้วก็เบอร์ เมลบางคนจะผูกเบอร์ไว้ ถ้าเกิดใครซื้อขายดีแล้วมันติดเบอร์ ให้คนขายเป็นคนเปลี่ยนผูกเบอร์ให้นะครับ ต่อไปนอกจากข้อมูลส่วนบุคคลแล้วเนี่ยตรงเนี้ยเราไปดูอะไรต่อ เราดูตรงความปลอดภัย ถ้าเกิดคุณจะเปลี่ยนข้อมูลเนี่ย คุณต้องเช็คด้วยนะว่า เฮ้ย ไอ ดี เนี้ยคุณดูตรงกิจกรรมด้านความปลอดภัย เช็คว่าเอ้ยกิจกรรมเนี่ยมันมีอะไรยังไงแบบแบบแบบไหนยังไงบ้าง เอ้ยไอเมลเนี้ยมันเคยโดนล็อกมาก่อน หรือเคยอะไรยังไงมาก่อน เคยมีอะไรยังไงมาก่อนเนี่ย คือมันจะดูตรงนี้ได้หมดเลยตรงกิจกรรมด้านความปลอดภัย เสร็จแล้วตรงเนี้ยด้านล่างเนี่ยมันก็จะดูเกี่ยวเรื่องของวิธีการลงชื่อเข้าใช้ ก็เราสามารถเช็คได้เลยว่าเอ้ย ไอ ดี เนี่ยไอเมลเนี้ยมันติดยืนยันสองชั้นไหม มี passkey ไหม เราต้องการเปลี่ยน pass ไหมถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยน pass เรากดจิ้มรหัสผ่านได้เลย เลื่อนลงมาอีกฮะสำหรับใครที่เปลี่ยนข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เอ้ยพี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ผมเข้าเกมได้แล้ว ผมต้องการจะดีดเครื่องคนขายออก ดีดเครื่องคนกลางออก ผมจะเอาทุกคนออกจากระบบของเมลให้หมด เหลือแค่ผมคนเดียวที่เป็นเจ้าของเมล ก็กดไปตรงจัดการอุปกรณ์ทั้งหมดตรงนี้ฮะ เสร็จแล้วเราก็เลือกดูฮะว่า เอ้ย มีมีเครื่องใครที่ไม่ใช่เครื่องของเรา และสามารถเข้าเมลนี้ได้นะฮะ เราก็ไล่ดีดเอาเลยฮะ เราก็เลือกปุ๊บ อ่ะสมมติอันนี้ไม่ใช่ของเราใช่ไหมแล้วก็สังเกตได้ว่าอันไหนไม่ใช่ของเรา เราก็กดไปครับปุ๊บ กดไป เสร็จแล้วกดออกจากระบบ อันนี้คือมันเป็นแท็บเล็ตเครื่องนี้มันจะบอกเลยว่า เอ้ยนี่เป็นของเรานะ เครื่องนี้นะ อืม อันนี้นะไม่ใช่ของเรานะ อันนี้ไม่ใช่นะ อะไรอย่างนี้นะครับ อืม คือเครื่องไหนที่ไม่ใช่คือก็คือเอาออกจากระบบไปได้หมดเลยครับ โอเค ประมาณนี้ฮะ